สวัสดีจ้า ช่องอ้อเอง มื้อนี้ก็สิแกงหน่อไม้ให้ทุกคนชมเด้อจ้า แกงหน่อไม้สูตรอ้อเองนะจ้า ต้มหน่อไม้จืดแล้วก็สิมาจัดการแกงเลยนะจ้า ใส่น้ำยานางลงไป ตำบักพริกลงไป แล้วก็ใส่เครื่องพร้อมกันไปเลยจ้า บ่ต้องท่าหยัง ก็คนๆ ให้เครื่องมันเข้ากัน นี่จ้า ขยับกล้องหน่อยนึง กล้องก็ตั้งยาก อะ ซูมเข้าซูมออก ซุมเจ้าตาลายบ่บัดนี้ ข้อยก็ซูมเข้าซูมออกนี่ล่ะจ้า อันนี้น้ำยานางก็เริ่มเดือดแล้ว ก็สิคนๆๆๆ ให้น้ำยานางมันท่วมต่อนหน่อไม้กับต่อนเครื่องเฮาจ้า ฟดแล้วฟดแล้ว แล้วก็สิเติมน้ำข้าวเบือลงไป ข้าวเบือเฮาก็สิไปละลายกับน้ำยานางเด้อจ้า นี่คว่ำครกพู้นเด้ น้ำข้าวเบือเฮา ถ้าให้ข้าวเบือสุก แล้วก็ปรุงรสชาติว่าแซ่บนัวโอเคบ่ อยากกินนัวหลายก็ใส่ผงฟรุ้งฟริ้งลงไปหลายๆ จ้า นี่เป็นไดเดือดคักบ่ สมใจอยากแล้วมื้อนี้หน่อไม้ก็จ้า คุณสามีเพิ่นไปลักมาแต่ไสเด้อจ้า ก็ถิ่มไว้หลายมื้อแล้วล่ะ หาก็สิมามีเวลาแกงให้เบิ่งมื้อนี้ล่ะ แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก ใส่เครื่องแน่นๆ ใส่แมงจีซอนนำเด้อ สิบอกให้ ใส่กระดูกหมูพร้อม เบิ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงหน่อไม้พร้อมซด ตกตักเข้าปากได้เลย มาเด้อจ้า ไผอยากกินแกงหน่อไม้นำกันก็ฟ้าวมาเด้อจ้า